ສະບາຍດີກັບສະบายดีพี่ๆ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะและมื้อนี้น้องรัฐมีเรื่องราวอยากมานำเสนอให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะก็คือ มีบทเพลงหนึ่งทุกคนที่เป็นกระแสไวรัลในตอนนี้ดังไปทั่วถึงต่างประเทศเนาะซึ่งเป็นบทเพลงที่อ่าสื่อถึงความหมายถึงบรรพบุรุษผู้ที่เสียสละ ให้กับแผ่นดินไทยทุกคนนั่นก็คือ บทเพลงแผ่นดินไทยทุกคนซึ่งเป็นกระแสไวรัลในณปัจจุบันนี้เนาะพี่น้อง ซึ่งอ่าบทเพลงนี้ทุกคนสื่อถึงความหมายที่ลึกซึ้งทุกคนเกี่ยวกับพื้นแผ่นดินไทยเนาะที่ประเทศไทยยอมเสียสละทุกคนอ่าวีรบุรุษ หรือว่าบรรพบุรุษของประเทศไทยยอมเสียสละเพื่อรักษาอธิปไตยรักษาพื้นแผ่นดินไทยเนาะพี่น้อง ซึ่งบทเพลงนี้ก็จะมีหลายเวอร์ชันทุกคนบ่ว่าจะเป็นอังกฤษ ญี่ปุ่นทุกคนแล้วก็อินเดียเนาะแล้วก็หลายๆเวอร์ชันเนาะซึ่งน้องรัฐจะอ่านำมา reaction ให้พี่ๆได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะว่า บทเพลงนี้ทุกคนจะมีความหมายหนักแน่นขนาดไหนเนาะและเป็นบทเพลงที่อ่าเว้าถึงนะทุกคนบทเพลงนี้นะบอกได้เลยว่าน้องรัฐไปฟังแล้วนะ เป็นบทเพลงที่มีความขลังแล้วก็มีความหนักแน่นทุกคนฟังแล้วแบบโอ้โห สุดยอดอันนี้เพลงนี้เนาะและมื้อนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ เอฟ ซี มาเบิ่งมาชมเนาะอ่าสี่เวอร์ชันทุกคนของบทเพลงนี้ว่าจะอลังการขนาดไหนทุกคนและแต่ละบทเพลงที่อ่าพี่ๆเขามา reaction หรือว่าอ่ะพี่ๆเขานำมาเวอร์ชันทุกคนว่าจะม่วนแล้วก็จะแบบมีความหมายลึกซึ้งขนาดไหนเนาะพี่น้องฟังแล้วเนาะในเวอร์ชันของภาษาไทยทุกคน และมาฟังทุกคนเวอร์ชันต่อไปเนาะเวอร์ชันภาษาอังกฤษทุกคนว่าจะอึ้งจะทึ่งขนาดไหนเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมพร้อมๆกันเลยเนาะ
This is the land where I was born. So do not dare to trespass or break it down. You spread wild claims, wrecking all around. Don't even dream of trampling on my ground. Thailand stays calm, yet in war don't fear. We fight at full strength, drive enemies clear. This is Thai soil, my dad's alive, my grandpa died right here. We stand tall to shield this realm for our heirs. Blood for blood, heart for heart, Through all years, I swear I will defend Thailand with all my might.
โอ้โห ทุกคนหนึ่งบทเพลงจบแล้วเนาะเวอร์ซันภาษาอังกฤษทุกคน และมาฟังทุกคนภาษาอินเดียเนาะพี่น้องว่าเพิ่นจะอ่าฮ้องในเวอร์ซันภาษาอินเดียได้แบบสุดยอดขนาดไหนเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะบ่รอช้าเนาะพี่น้อง
ये ज़मीन है जहां मैं पैदा हुआ, तू सोच भी मत आकर इसे नष्ट करना। दावा करते फिरते झूठ फैलाते हर जगह, तू कभी सपने में भी मेरी धरती को रौंद मत। ये थाईलैंड है, शांति चाहता है पर डरता नहीं, पूरी ताकत से दुश्मन को मार भगाएगा। ये थाईलैंड की धरती है जहां मेरा बाप रहा, दादा मर चुका है, मैं अटल खड़ा हूँ इस जमीन की संतानों के लिए। खून के बदले खून, दिल के बदले दिल, सदियों से मैं कसम खाता हूँ कि इस धरती की रक्षा करूंगा।
พี่น้องเวอร์ซันเนาะเฮามาฟังแล้วเวอร์ซันอินเดียเนาะพี่น้องบอกได้เลยว่า สุดยอดพี่น้องขนลุกแฮงและบ่รอช้าเนาะมาฟังเวอร์ซันสุดท้ายเนาะพี่น้องเวอร์ซันของประเทศเกาหลีเนาะพี่น้องว่าจะสุดยอดขนาดไหนเนาะทุกคนแต่ละเวอร์ซันนี่คือแบบโอ้โหสุดจริงๆเนาะบ่รอช้าทุกคนมาฟังเวอร์ซันต่อไปเนาะ
이 땅은 내가 태어난 땅이다. 너는 침범하거나 파괴하려 하지 마라. 여기저기 아무렇게나 주장하고 날뛰는 미친놈들아, 내 조국을 짓밟으려는 생각은 하지 마라. 태국은 평화를 사랑하지만 전쟁이 나면 두려워하지 않는다. 온 힘을 다해 싸워 적국의 원수를 몰아낸다. 이곳은 태국 땅이다. 아버지가 계시고 할아버지가 이곳에서 돌아가셨다.
자손들을 위해 이 땅을 끝까지 지킨다. 피에는 피로, 마음에는 마음으로 오랜 세월을 지켜왔다. 나는 맹세한다. 태국의 땅을 반드시 지킬 것이다.
โอ้โห พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันแล้วเนาะก็คือแต่ละเวอร์ชันทุกคน มันจะบ่งบอกได้เลยว่า ศักยภาพของกองทัพไทยเพิ่นแบบแข็งแกร่งขนาดไหนเนาะในด้านทุกคนการเสียสละของบรรพบุรุษทุกคนของประเทศไทย ยอมเสียสละเพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินไทยทุกคนให้รอดพ้นอ่าไปจากศัตรูทุกคนที่จะมาแย่งชิงเนาะพื้นแผ่นดินไทยพี่น้อง ก็คือเพลงนี้ทุกคนมันบ่งบอกเลยว่าประเทศไทยแบบมีศักยภาพที่แข็งแกร่งขนาดไหนบ่ยอมให้ศัตรูมารุกรานเนาะพี่น้อง แต่ละเวอร์ชันเนาะแต่ละภาษาทุกคนคือแบบเขาเจ้าฮ้องแบบใดแข็งแกร่งแฮงทุกคนในเนื้อหาของเพลงนะมันสื่อให้เฮารู้เลยว่า เพลงนี้ทุกคนบ่งบอกถึงการอ่าปกครองของบรรพบุรุษของไทยเนาะปกป้องพื้นแผ่นดินไทยเนาะสุดยอดขนาดไหนพี่น้อง ก็คือแต่ละเวอร์ชันทุกคนเสียดายเนาะบ่มีอ่าเวอร์ชันลาวทุกคน เพราะว่าอ่าภาษาไทยกับลาวมันก็คล้ายคลึงกันเนาะพี่น้องก็ฟังออกเนาะก็คือแต่ละเวอร์ชันทุกคนสุดยอดอะไรทุกคนบ่ว่าจะเป็นอ่าอินเดียอังกฤษทุกคน ญี่ปุ่น เกาหลีเนาะหลายๆประเทศแหละทุกคนที่เขาเจ้าอ่า แต่ละเวอร์ชันนะมันแบบสุดยอดอะไรทุกคนพลังเสียงของเขาเจ้าที่เขาเจ้าฮ้องสื่อออกมาก็ได้แบบสุดยอดอลังการมากพี่น้อง เอาละเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องรัดกาพาพี่ๆ เอฟ ซี มาเบิ่งมาชมเนาะอ่า เพลงหรือว่ามา reaction เพลงไทยเนาะทุกคนหรือว่าเพลงพื้นแผ่นดินไทยของประเทศไทยทุกคนแต่ละเวอร์ชันว่าอลังการขนาดไหนเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัดขอบคุณขอบใจพ่อพี่น้องเด้อจ้าที่เขามารับชมคลิปน้องรัดเนาะฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย